ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง การ หงายท้องของปลานะครับ ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ มีอาการเริ่มแรกเลยเนี่ยจะหงายท้องนะครับ แล้วก็ ลงไปใต้น้ำไม่ได้นะครับ จะอยู่แต่ผิวน้ำหน้าน้ำนะครับ มันก็จะหงายท้องบ้างแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมบ้างนะครับ กลับมาปกติบ้างหงายท้องบ้าง มันก็จะสลับกันแบบเนี้ยมันพยายามที่จะ กลับมาอยู่ใน สภาพปกตินะครับ ที่ว่ายปกติเนาะมันก็จะพยายามนะครับ ผมสังเกตมาหลายอาทิตย์ละนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยผมให้อาหาร แบบจมนะครับ มันก็ ลงไปไม่ได้นะครับ ลงไปแค่ครึ่งตู้นะครับ มันก็ต้อง ขึ้นมาอยู่หน้าผิวน้ำละนะครับ ผมก็เลยจับแยกออกมาใส่ กะละมังแบบนี้นะครับ สีดำเนาะมันไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ ก็ขอให้ตรงปาก อ่างเนี่ย ใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับ อย่าเอาแบบแคบๆนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศมันถ่ายเทได้ดีเนาะนะครับปลามันจะได้ไม่เครียดนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยตอนที่ มันหงายท้องเนี่ยนะครับ เราควรจะใส่น้ำแค่ ท่วมหลังตัวปลานะครับ อันนี้ของผมใส่เปลี่ยนน้ำใหม่ละนะครับเดี๋ยวผมจะผสมตัวยาเนาะ พอเราใส่น้ำ ให้ท่วมหลังตัวปลาเสร็จปุ๊บเนี่ย การใส่ยานะครับ ก็คือ ฝาโค้กนะครับ อุปกรณ์ในการผสมยานะครับ ฝาโค้ก1ฝานะครับ แต่เราจะใส่ยาแค่ครึ่งฝานะครับสำหรับน้ำท่วมหลังตัวปลานะครับ ยาผมใช้ตัวนี้เป็นยาที่คนกินนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับ อันนี้ไม่ 100% นะครับ อันนี้ไม่ 100% ผมใส่ยาตัวนี้เนาะ ส่วนข้างในนะครับ มันจะเป็นผงแบบนี้นะครับ ผงแบบนี้ ก็มันก็จะหอมๆหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมซื้อมาเพิ่มอีก2ซองนะครับ เพราะว่าซองแรกผมหมดไปละ แล้วก็ ผมดูอาการมันก็ดีขึ้นนะครับ แต่ผมจะรักษา จนให้หมด2ซองนี้นะครับ น้ำท่วมหลังปลาให้เอาตัวยานะครับ ใส่ใน ฝาโค้กนะครับ แค่ครึ่งฝานะครับ แล้วก็ตักน้ำในนี้แหละนะครับ ตักน้ำเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หาอะไรมาคน ให้ตัวยากับน้ำละลาย ให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมตัวยาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จะเต็มฝานะครับ จะเต็มฝาแต่ไม่พูนนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำที่ใส่เยอะนะครับ ก็คือ ประมาณตีคร่าวๆเนาะประมาณ10 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ถังตัวนี้มันน่าจะ8 ลิตรนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่ามัน บอกเป็นน้ำหนักนะครับ ก็คือ 8.5 กิโลกรัม แต่ไม่รู้ว่า มันจะตีเป็นลิตรตามที่ตัวเลขตรงๆหรือเปล่านะครับ น่าจะ แต่ผมก็เอาคร่าวๆไปแล้วกันเนาะประมาณ 10 ลิตรนะครับ น้ำในกะละมังตัวนี้นะครับ มีประมาณ 10 ลิตรนะครับ ผมก็ต้องเพิ่มขนาดยาเข้าไปเป็น1ฝาโค้กนะครับ1ฝาโค้กก็แบบไม่พูนเนาะก็เอาพอดีพอดีนะครับก็เอาพอดีพอดี นะครับ แสงเข้านะครับ แสงเข้านะครับ ก็พอดีพอดีเนาะส่วน ถ้าน้ำเท่าหลังตัวปลาก็ ครึ่งฝานะครับ ก็ลดลงไปเหลือครึ่งฝา ก็ประมาณเท่า ตรงที่เล็บผมชี้นะครับ ประมาณนี้ครึ่งฝาเนาะประมาณนี้นะครับ ครึ่งฝา เดี๋ยวผมจะคน เอาน้ำนะครับ วิธีการผสม นะครับ ก็ตักน้ำในนี้แหละ เอาน้ำในนี้แหละ ก็เอาน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ ผมผสมละนะครับ ก็ มันก็จะออกเป็นแบบนี้เนาะนะครับ สีเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็เทเข้าไปเลย นะครับ ก็เทเข้าไปที่ ตัวปลาอยู่เลยนะครับ น้ำมันจะออกเป็นฟองๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่ามันเป็นปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวรอ นะครับ ก็จะมี ฟองออกมาละเนาะนะครับ ฟองออกมาละ
เดี๋ยวออกมาหน่อย
เห็นไหมครับ ก็จะมีฟองออกมาละนะครับ ก็อันนี้เป็นปกตินะครับ ปกติไม่ เพราะว่ามันเป็น ฟองของตัวยาเนาะนะครับ ฟองของตัวยา ส่วนอาหารนะครับ อาหารไม่ต้องงดนะครับ อาหารก็ให้ปกตินะครับ แต่ ให้เป็นแบบเม็ดจมแล้วกันนะครับ สำหรับ ท่านไหนที่ ใช้ มีเม็ดจมอยู่แล้วก็ใช้ตัวนั้นไปได้เลยนะครับ แต่ของผมใช้อาหารกุ้งนะครับ ของผมเป็นอาหารกุ้ง ผมก็จะให้นิดหน่อยนะครับ ไม่ให้เยอะนะครับ ผมถึงจะให้แค่นี้นะครับสำหรับปลา ตัวเดียวนะครับ ก็เทไปเลยนะครับเทไปเลยเห็นไหมครับปลาก็จะกินข้างล่างได้นะครับ ก็เดี๋ยว ก็รักษาต่อไปจนหมด2ถุงนะครับก็ผมก็จะทำแบบนี้แหละ ถ้าน้ำท่วมหลังตัวปลาเนี่ย ให้เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับแต่ไม่ต้องใส่ตัวกรองแบบนี้นะครับแต่ถ้าปลามันอยู่ได้แล้วเพิ่ม น้ำขึ้นไปให้ท่วมตัวปลาก็คือปลาขึ้นลงได้เนี่ยนะครับ ให้เพิ่มขนาดยาแล้วก็เปลี่ยน น้ำทุก3วันนะครับ3วันก็เปลี่ยนน้ำทีแล้วก็ใส่ตัวกรองก็ได้นะครับใส่ตัวกรองผมก็ใส่ตัวกรองนะครับเพราะว่า มันจะได้กรองพวกเศษ สิ่งสกปรกของตัวปลาที่ออกมานะครับมันก็จะกรองไว้ส่วน เราจะมาทำความสะอาดแค่ตัวกรองก็พอนะครับน้ำเนี่ยก็3วันเปลี่ยนแล้วก็พร้อมใส่ยานะครับ ผมก็ครบ3วันละผมก็ เพิ่งมาเปลี่ยนวันนี้นะครับแล้วก็ล้าง ตัวนี้ผมก็จะล้างทุกวันนะครับสำหรับ ตัวใยกรองใยแก้วนะครับที่กรองให้น้ำมันสะอาดนะครับก็จะเปลี่ยนทุกวันแต่น้ำเนี่ยน้ำพร้อมกับยา3วันนะครับ3วันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ไม่ 100% นะครับ 50-50 นะครับอันนี้ไม่ 100% นะครับ